นี้ไว้ ผมคิดว่าหุ้นหัวหน้าโจรร้ายเนี่ย ปัญหาจะเกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแน่ครับ เพราะผมที่ปรึกษาไม่ว่าที่5-6 คน แต่ละคนนั้น พยายามเชื่อมโยงไปให้พ่อแม่พี่น้อง ให้รู้ปัญหาต่างๆเราไม่อยากให้ปัญหาเกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไม่อยากให้พี่น้องต้องรบรากันเอง ไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้องต้อง ปิดบ้านเมือง เราเป็นคนที่ว่าเสียสละอยากช่วยเหลือรัฐบาล ผมมีความเชื่อมั่นว่าวันนี้รัฐบาลเราทำได้ แต่คิดใจจึงไม่ทำวันนี้พี่น้องของเราต่อสู้คิดว่าถ้าว่าผู้ว่านี้ ไม่ย้าย ไม่ออก ไม่ลาออกเราก็ไม่ไปครับ เราจะคว้าอยู่อย่างนั้นแหละครับจนกว่าที่ว่าผู้ว่าคนนี้จะออกพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้าถามว่าความผิดมีไหมมีครับ พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักความเป็นธรรมทั้งหลาย ทำไม สวนปาล์มที่ว่าง 40,000 ไร่ เวลาเก็บ ลูกปาล์มขายได้รวมทั้งหมด1 ปี 104,000 กว่าบาทครับ อันที่จริงแล้ว สวนปาล์มนะครับ 4,000 ไร่นี้เก็บได้เป็นล้านครับ เป็นไปหายไปไหนหมด อยากถามว่าวันผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พยายามหลีกเลี่ยงพยายามต่อรองพยายามคุยให้กลุ่มของเราได้เข้าไปพบ แต่ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาพี่น้องครับผู้ว่าคนนี้ไม่เคยจะทำอะไรต่างๆให้เลย นอกจากขี้ มดเท็จไปวันๆหลอกลวงพี่น้องประชาชนมาตลอด ผมเข้าใจครับว่าเขาพยายามเอาตัวรอด แต่ผมอยากร้องพ่อแม่พี่น้องไปยังทั้งประเทศว่า วันนี้เรายอมไม่ได้อีกต่อไปแล้ว วันนี้ประชาชนไม่ถอยอีกแล้ว วันนี้ประชาชนไม่เลิกครับ จนกว่าผู้ว่าคนนี้จะย้ายออกจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ พี่น้องครับ วันนี้เราบอกไปยังทั้งประเทศว่า เราไม่ใช่คนโง่ เราไม่ใช่คนโง่ด้วยเรารู้ ที่สบคเท่าไหร่ ที่รักเท่าไหร่ทำไมไม่เอามาจัดให้พี่น้องประชาชนที่ยากไร้มันติดอยู่ตรงไหน ที่ผิดกฎหมายบุกรุกเงื่อนไขออกโฉนดโดยไม่ชอบเนี่ยมีในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีเท่าไหร่เรารู้ครับ แต่เราต้องการให้ ไม่อยากให้รัฐบาลต้องมัวหมอง ทำโมโหหูนาตาไปได้ไม่อยากให้ผู้ว่าคนนี้เอาหูนาตาไปได้ เรารู้ทั้งหมดหรอกครับอยากให้เปิดเผยขึ้นมาเอง อันที่จริงแล้วประชาชนทั้งหมดเนี่ยรู้มานานแล้วครับ ผิดหมายเมื่อไร หมดสัญญาเช่าเมื่อไร ออกโฉนดโดยไม่ชอบเมื่อไรเรารู้ครับ แต่ว่าเรา ไม่ใช่เราเป็นคนโง่ครับ แต่วันนี้อยากบอกไปยังรัฐบาลว่า ถ้าคืนรัฐบาลอย่างนั้นหัวหน้าโจรในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วปัญหาจะมีแน่ครับ และจะเกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะประชาชนไม่ใช่เท่านี้ครับยังมากกว่านี้ แต่เราพยายามพูดกับประชาชนว่า ไม่มากก็เราชนะอยู่แล้ว เพราะรัฐบาลเป็นรัฐบาลของเราเราดูแลรัฐบาลมาตลอด มีความเชื่อมั่นรัฐบาลนี้ว่าทำได้ครับ สุดท้ายขอให้รัฐบาลฟังพี่น้องประชาชนบ้าง สุดท้ายอยากให้รัฐบาลย้ายผู้ว่าคนนี้อย่างเร่งด่วนสวัสดีครับ
ครับหมอดีเพชรสวัสดิ์นะครับ คุณหมอก็เป็นคนแรกนะครับที่เน้นย้ำ เรื่องการย้าย ให้โอกาสผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก่อนคนอื่น แล้วก็บอกกับผู้ว่าอย่างลูกผู้ชายว่าท่านย้ายก่อนที่เราจะมาเถอะและดูดีกว่า เพราะนั้นถ้าไม่ย้ายหรือไม่โยกย้าย เราจำเป็นต้อง อาศัยเหตุผลในคำอธิบาย เดี๋ยวสังคมจะบอกว่าพวกเรามาพูดอย่างไม่มีเหตุไม่มีผลเพราะนั้นคำอธิบายเหตุผล ที่กำลังนำเสนอมันอาจจะส่งผลกระทบ ถึงการไม่ย้าย แต่ว่าอาจจะต้องไล่ออกหรือไล่ออก หรือจำคุกแล้วแต่เหตุผลที่เรานำมาเสนอกับสาธารณชนเพราะนั้นนี่คือความจำเป็น และเป็นการให้โอกาส แต่ผู้ว่าอาจจะไม่รู้ถึงความเมตตาของพี่น้องคนจนว่าเราก็คือคนไทยเราก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกของคนไทยของประเทศไทยกันทุกคน ท่านเองมีหน้าที่เรารู้ แต่วันนี้ภายใต้หน้าที่ของท่านเนี่ยมันกระทบ ต่องานนโยบายแห่งรัฐ มันกระทบ ต่อวิถีต่อความเป็นอยู่ของคนจน เพราะนั้นวันนี้ท่านเองกระชากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองให้ลงต่ำกระชากคนที่มีหน้าที่ในระดับกระทรวงให้ลงมาเล่นลูกกับท่านในระดับจังหวัด มาเปื้อนดินเปื้อนโคลน เปื้อนความผิดเอาเสียด้วย ทราบว่า หน้าทำเนียบรัฐบาลหน้ามหาไทย ล้วนแล้วแต่มีน้ำมันปาล์มขับรถได้ดีๆนะครับถ้าท่านไปกระทรวงเพราะนั้นน้องการช่วยมาดูหน่อยว่าผู้ว่าคนนี้ณวันนี้ ยังสบายดีอยู่เหรอ ท่ามกลางความเดือดร้อนของพี่น้อง ท่ามกลางความเดือดร้อนของประชาชน เพราะนั้นจำเป็นที่ เราต้องอธิบายหลักฐานและเหตุผลกำกับ คำว่าท่านต้องย้ายออกไปจากสุราษฎร์ธานีเพราะนั้นเหตุผลทั้งหมดนี้ มันเป็นเรื่อง ที่เรามีความจำเป็นครับ เชิญนักงานครับบางคัน นะครับ เชิญครับเชิญ ขออนุญาตไปทางพี่น้องนะครับขออนุญาตไปทางพี่น้องประชาชนท่านที่อยากทราบข้อมูลอยากรับฟังขอให้ท่านเข้าสู่เวทีการรับฟังนะครับนั่ง ขอร้องอย่างเดียวนะครับอย่าได้แสดงพฤติกรรมซึ่งเป็นการรบกวนในการปราศัยพูดคุยในการนำเสนอของพี่น้องประชาชนเลยครับ ถ้าท่านต้องการพูดเป็นการส่วนตัวมาหาแล้วคุยกันเป็นการส่วนตัวแต่แสดงออกในทางที่ดูไม่ดีเพราะไม่งั้น นี่คือการถ่ายทอดสดเราจะเอาท่าน ในทางกฎหมายถึงที่สุดขอบคุณครับ เชิญน้องการเลยครับ ตามไปดู